ได้เวลาออกเดินทางเพื่อเป็นตัวแทนเยาวชนไทยไปโชว์ศักยภาพแล้วก็ความสามารถที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับตัวแทนเยาวชนจากเวที Prince and Princess Thailand 2022 เวทีการประกวดเยาวชนอันดับต้นๆของประเทศไทย ที่ล่าสุดนะคะเหล่าตัวแทนทั้งชายแล้วก็หญิง ได้เดินทางเข้าร่วมประกวดบนเวทีระดับโลกอย่าง Future Fashion Fest World Kids 2022 ณ เมืองอัลทายาประเทศตุรกีนะคะในระหว่างวันที่ 11-28 มิถุนายนนี้นำทีมโดยน้องน้ำอิงนะคะ Little Miss Thailand International 2022 น้องวินวรวัฒน์นะคะ Junior Mister Thailand International 2022 และก็น้องแพรไหมนะคะ Runner Up Mini Miss Thailand International 2022 นั่นเองค่ะ
ครั้งนี้นะครับตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเราเป็นเวทีแรกนะครับ Prince and Princess Thailand ที่ส่งน้องๆทั้ง3ท่านเนี่ยครับไปประกวดที่ตุรกีครับผมเป็นเวที Fashion Future Faces of the World นะครับเป็นเวทีเกี่ยวกับ แฟชั่นนะครับค่อนข้างแฟชั่นเยอะเพราะว่าเตรียมชุดกันไปเยอะมากนะครับ คนละประมาณ10ชุดนะครับแล้วก็ประมาณประกวดประมาณตั้งแต่วันที่11ถึง18นี่ครับผมค่อนข้างไวมากเพราะเราประกวดเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามีเวลาประมาณ2อาทิตย์แค่นั้นในการเตรียมตัวนะครับเพราะว่าเวที
ค่ะ
เราไม่ได้จัดมานานแล้วนะครับแล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยต้องเตรียมตัวกัน สุดเลยครับผม
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนคนไทยไปประกวดที่ต่างประเทศค่ะ ค่ะหนูก็เตรียมชุดประจำชาติที่โชว์ถึงความเป็นไทยค่ะ แล้วก็การแสดงความสามารถค่ะ
น้องแพรใหม่รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวด ที่ประเทศตุรกีค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้องแพรใหม่ด้วยนะคะแต่น้องแพรใหม่ จะเอารางวัลมาฝากค่ะ
ผมตื่นเต้นครับ เหมือนกับทุกคนครับ และผมขอบคุณที่เป็น ตัวแทนของประเทศไทยครับ
100%เลยค่ะ ความมั่นใจเต็มที่ แล้วจะนำรางวัลกลับมาให้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ภูมิใจนะคะที่เราได้เยาวชนกลุ่มแรกเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงระดับประเทศที่ต่างประเทศ แล้วก็มั่นใจว่าเด็กๆของเราเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะนำชัยชนะกลับมาฝากคนไทยของเราอะค่ะ
เราค่อนข้างสายแข็งมากนะครับในเรื่องของเวทีระดับนานาชาติเพราะเด็กไทยเนี่ยพร้อมมากยังไงนะครับก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับที่ ได้รับตำแหน่งนะครับสูงสุดของจากเวที Prince and Princess Thailand และเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับที่จะไปสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยและประเทศไทยนะครับผมฝากกำลังใจของทุกคนไทยทุกคนครับส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องๆนะครับผม ประสบความสำเร็จครับผม
ค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 3 คนค่ะ ในการไปประกวดที่ประเทศตุรกีนะคะ ก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็จะเอารางวัลมาฝากทุกคนนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะ และร่วมให้กำลังใจน้องๆ ตัวแทนเยาวชนประเทศไทย ได้ที่ Facebook Fanpage ของ Prince and Princess Thailand ได้เลยนะคะ